น้องเสาของเราวันนี้ทำน้ำพริกสะคั้นนะฮะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะชิมให้ทุกท่านได้ดูกันนะฮะใช่ น้ำพริกสะคั้นคุณเสานะครับ บ้านก่อนงุดนะฮะ
เออ
เออ
น้ำพริกสะค้านน้ำพริก
ในนี้มี
น้ำแกงถึงก็เลอะ
ในนี้มีอะไรบ้างครับ
มีผักแก้ถึงก็เลอะถึงก็เลอะ
ไม่ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
มีมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มีพริกกระเทียม
เอามันเทศใช่ไหมครับสาธุโอเคเสร็จแล้วอะไรต่อนะฮะ
น้ำพริกมะกะส้ม
น้ำพริกน้ำพริกมะเขือส้ม
ใช่
ไม่ไอ้แข็งแข็งนี่คืออะไรเนี่ยเนี่ย
แข็งๆก็คือสะคัน
สะคัน
ใช่ คนดอยเราเรียกสะคัน
มะเขืออันนี้ก็ยังไม่ทำแบบนี้
ไม่ไม่ไม่ มันเป็นผักกินแต่ว่าชื่อมันชื่อสะคัน
เออมันแปลกๆมันมันเหมือนเห็ดอ่ะ
มันเดินใช่มันเป็นเผ็ด
มันเหมือนเห็ด
เหมือนเห็ดเหรอ
ใช่
ไม่มันแกนแกนอันนี้พอเราคั่วมันซึมไงมันก็เลยเปื่อย
ไอเนี้ยนะ
ใช่
ไหนไหนไหนแหวกดูซิ
อันนี้พี่หั่นเป็นแว่นๆนะ
เนี่ยนะ
ใช่เพราะว่ามันจะเป็นท่อนไม้
มันเป็น
พี่หั่นเป็นแว่นๆใช่แล้ว
ก็คือเป็นท่อนไม้เป็นเหมือนเถาวัลย์ไหมฮะ
เออใช่น่าจะใช่
เหรอเราเราไปหากินกันยังไงเนี่ย
หากินจะอยู่ในป่าเลยแถว
คือไม่ไม่มีอะไรจะกินแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ประเทศไทยไม่มีกินแน่นอน
หมายความว่าไม่มีอะไรจะกินแล้วใช่ไหม
มีค่ะ
แต่ว่าอยากกินอันนี้อร่อยกว่า
ใช่ถูกต้อง
ลองดูอีกทีหนึ่ง
ใช่ได้เลย
ยุมพี่
ยุมใช่ไหม
บ้านพี่เรียกยุมไหม
ใช่ยุม
แล้วคุณยุมล่ะพี่แปลว่าอะไร
ยุมก็คุณยุ่ม
คุณยุมแปลว่าอร่อยใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าไม่อร่อย
อ๋อต้องบอกว่ายุมเฉยๆใช่ถ้ายุมแปลว่าอร่อยกินอีกครับ
ใช่ถ้ายุมก็แปลว่าอร่อย ค่ะ
คัดพอแล้ว
วันนี้ผมมีโอกาสได้ชิมน้ำพริกอยู่อย่างหนึ่งชื่อว่าน้ำพริกสะคันนะของของชาวบ้านก่อนงุดนะครับ และก็ได้ถ่ายทำชีวิตการบวชลูกแก้วของพี่น้องปลางแถววัดเกษตรจันทรามแห่งนี้ และได้มาร่วมยินดีกับคุณจอยและคุณสังณวัดเกษตรจันทราม ติดตามคลิปเต็มกันเร็วๆนี้ครับสวัสดีครับ